การเมืองหลังจากที่คุณทักษิณไปปรากฏตัวในสถานีโทรทัศน์ช่อง สิบเอ็ด ก็ปรากฏว่า ตอนคุณทักษิณปรากฏตัวเนี่ยคือมีการถวายพระพรเนื่องในวันมหามงคลแล้วก็ไปเป็นประธาน เปิดรายการแข่งขันชกมวยนะครับคือรายการมวยไทยวอริเออร์จัดที่มาเก๊า
ขอเดชะ ฝ่าละอองธุลีพระบาท
กลายเป็นประเด็นการเมืองขึ้นมาเพราะว่ามีคนที่
เกล้า ข้าพเจ้าทั้งทั้งที่ระยะเวลาห่างกันถึงหกปี
เห็นภาพในจอโทรทัศน์ก็รู้สึกว่าเอ๊ะช่อง สิบเอ็ด
แต่ภาพที่เห็น
มีหน้าที่เป็นการเปิดเผย
มิได้แตกต่างจากกันเลย แสดงให้เห็นเป็นที่ประจักษ์ชัดว่า
ผลงานรัฐบาล นำเสนอให้ประชาชนได้ทราบแล้วทำไมภาพคุณทักษิณมาปรากฏได้อย่างไรประมาณนี้ก็เลยไปถามคุณศันสนีย์นาคพงษ์รัฐมนตรีว่าการรัฐมนตรีประจำสำนักนายกดูแลช่องสิบเอ็ด
พระองค์ท่าน ทรงเป็นศูนย์รวมจิตใจคนไทยทั้งชาติอย่างแท้จริง เมื่อครั้งปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้านั้น ผมอยู่ในระหว่างปฏิบัติหน้าที่ รับสนองพระบรมราชโองการโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม
คุณศันสนีย์ก็บอกไม่ทราบมาก่อนจริงๆเพราะว่าช่วงวันดังกล่าวเป็นวันหยุด
ให้ดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีเป็นสมัยที่สอง
จะให้คนทำรายงานก็ไม่มีใครทำรายงาน
ได้มีโอกาสกล่าวนำในการถวายพระพร
เช็คไปยังอธิบดีกรมประชาสัมพันธ์เขาก็บอกว่า
และได้ร่วมเข้าเฝ้า
ไม่ได้ลงรายละเอียดของการจัดงานเพราะว่า
พระองค์ท่าน อย่างใกล้
ช่วงเวลาถ่ายทอดมวยเป็นช่วงที่เอกชนเขาเช่าไม่ใช่ช่วงเวลาของราชการ
ผมได้เห็น ภาพบรรยากาศของพี่น้องคนไทย ที่หลั่งไหล
เขาเช่าและจ่ายค่าเวลา
แล้ว
และก็มีภาพคุณทักษิณไปเป็นประธานในการจัดงานก็คุณศันสนีย์บอกไม่รู้ทำไงก็มันเลยมาแล้ว ปรากฏล่าสุดเนี่ยตัวพลเอกชัยสิทธิ์ชินวัตร ซึ่งเป็นญาติคุณทักษิณเนี่ยก็บอกครับว่าตัวเองเนี่ยเป็นคนจัดงานนี้เองและตอนที่จัดที่มาเก๊าเนี่ย ก็ไม่รู้ว่าคุณทักษิณไปฮ่องกงไปแถวนั้น บังเอิญไปเจอพอไปเจอก็เลยชวนมาเป็นประธานแล้วก็กล่าวถวายพระพรก็ไม่ได้เสียหายอะไรเพราะว่าจัดการแข่งขันมวยแบบนี้เนี่ยไม่ได้จัดแค่ครั้งเดียวจัดมาก่อนหน้านี้เนี่ยสองสามครั้งแล้วแล้วก็เสียเงินเป็นเอกชนที่จ่ายเงินให้รัฐ ไม่ใช่ไม่จ่ายฉะนั้นเป็นช่วงเวลาที่เขาเช่าเวลามาประมาณนี้ ก็ทางพลเอกชัยสิทธิ์ก็บอกมันก็แฟร์ดีนี่การที่ให้คุณทักษิณได้มีโอกาสได้พูดบ้าง เรื่องความจงรักภักดีไม่ควรจะผูกขาดกันทุกคนก็มีสิทธิ์ที่จะแสดงความจงรักภักดีแล้วก็มองว่าการที่คุณทักษิณพูดเนี่ยคล้ายๆกับคนหรือนักโทษที่สำนึกผิดก็อยากให้โอกาสได้พูดบ้างก็ไม่ได้เสียหายอะไรประมาณนี้ แต่ปรากฏว่าทางประชาธิปัตย์ก็บอกว่ามันเสียหายสิเพราะว่าช่อง สิบเอ็ด เนี่ยเป็นสถานีของรัฐ ภาครัฐกำกับดูแล มีวัตถุประสงค์เจตนาก็คือเสนอผลงานรัฐประชาสัมพันธ์เรื่องต่างๆให้ประชาชนได้ทราบไม่ใช่ประเด็นทางการเมือง ฉะนั้นก็ไม่ควรจะพูด เนี่ยครับทางประชาธิปัตย์คุณมาริกาบุญมีตระกูลรองโฆษกพรรคก็บอกว่าช่อง สิบเอ็ด ใช้เงินภาษีจากประชาชนแต่การที่เกิดขึ้นเนี่ยมันเป็นการกระทำผิดวัตถุประสงค์เรียกร้องนายกรัฐมนตรีควรต้องรับผิดชอบ คุณวิรัตกัญญากัลยาสิริสสประชาธิปัตย์ ก็บอกว่าการที่อ้างว่าไม่รู้มาก่อนว่าเป็น ว่าคุณทักษิณจะมาปรากฏตัวช่อง สิบเอ็ด เป็นเรื่องของการแก้ตัวบิดเบือนประเด็น เพราะคนเป็นประธาน เป็นนักโทษหนีคดีเรื่องนี้ผิดกฎหมายผิดจริยธรรมนายกต้องรับผิดชอบเนี่ยครับเลยกลายเป็นเรื่องที่ เป็นประเด็นการเมืองขึ้นมา
ข้าพเจ้า ทั้งที่ระยะเว